เทศบาลตำบลทับมาเดินหน้าโครงการชุมชนปลอดโฟมและถุงพลาสติก เติมความรู้ให้กับประชาชนผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารให้ตระหนักถึงอันตรายต่อสุขภาพและผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมาจากการใช้โฟมและถุงพลาสติกและ ลดละเลิกใช้ภาชนะโฟมและถุงพลาสติก เมื่อวันที่ 11 มีนาคม ที่วัดทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาเป็นประธานในการเปิด โครงการชุมชนปลอดโฟมและถุงพลาสติกประจำปีพุทธศักราช 2556 มีผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลทับมาร่วมเป็นเกียรติโดยมีผู้ประกอบการจำหน่ายอาหาร และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอบรมภายในงานมีการให้ความรู้เรื่อง ผลกระทบของการใช้โฟมและถุงพลาสติกการลดและเลิกใช้โฟมและถุงพลาสติก ภาชนะและบรรจุภัณฑ์ทางเลือกการคัดแยกขยะโฟมและถุงพลาสติก และการใช้ประโยชน์จากขยะโฟมและถุงพลาสติกรวมทั้ง การเปิดจุดให้ประชาชนนำขยะรีไซเคิลมา แลกไข่ไก่ด้วยนายประเสริฐได้กล่าวว่ารัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญและตระหนักถึงปัญหามลพิษ ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากขยะพลาสติกโดยรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแผนการปฏิบัติการด้านการจัดการขยะพลาสติก ระยะที่ 1 ในช่วงปีพุทธศักราช 2563 ถึงปีพุทธศักราช 2565 การจัดการขยะพลาสติก พ.ศ. 2561 ถึง 2573 เป็นกรอบแนวทางและทิศทางการ ดำเนินการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการจัดการขยะพลาสติกของประเทศโดยมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานอย่างบูรณาการตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตการจำหน่ายการบริโภคการจัดการณปลายทางเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทางบกและทางทะเลให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมสอดคล้องในการสร้างการเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งการอบรมดังกล่าวนั้น มุ่งให้ผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารและชนในพื้นที่ได้มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงอันตรายต่อสุขภาพและผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมจากการใช้โฟมและถุงพลาสติกรวมทั้งการเลือกใช้ภาชนะอื่นๆบรรจุอาหารแทนการใช้โฟมและถุงพลาสติกและคัดแยกพลาสติกเพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในโอกาสต่อไป